มาแล้วจ้ารัฐบาลไทยแมงปองวดที่แล้วแตกสามโตตรงๆฝ่าวเบิงฝ่าวหา lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาพ้อกับแอดมินคนเดิมคนเก่าเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแมงปอเนาะจ้าซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เขาแตกสามโตตรงๆเลยเนาะจ้าสำหรับแนวทางแมงปอเนาะจ้าก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยพี่น้องว่ามีว่ามีผู้ใดกันแน่เนาะจ้ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของแมงปอกันก่อนเลยจ้า
งานงวดที่ผ่านมาของแมงปอนะจ๊ะสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็ให้เขาสามตัวบนตรงๆนะจ๊ะนั่นก็คือห้าสามศูนย์เพิ่นให้มาเจ็ดสามศูนย์ ห้าสามศูนย์ เจ็ดเก้าสาม ห้าเก้าสาม สี่เก้าหก แล้วก็สี่เก้าห้าให้เข้าโตที่บ่ได้เน้นให้เนาะจ้ะเพิ่นให้มาห้าสามศูนย์ตรงๆเลยคือโตที่บ่ได้เน้นเนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดซื้อก็จะถูกเนาะจ้ะแล้วก็ ชุดสองโตแมงปอที่เน้นให้เนาะจ้ะนั่นก็คือสามศูนย์เขาเลขท้ายสองตัวบนตรงๆจ้า เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะชุดสามโตให้ไปที่แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์สี่ แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งห้าและเก้าหนึ่งสี่เด้อจ้ะชุดสามตัวบนที่เน้นให้ก็คือแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์สี่ แปดหนึ่งสี่ แล้วก็เก้าหนึ่งห้าเด้อพี่น้องเด้อสามตัวบนเน้นให้เครื่องไม้ดอกจันเนาะจ้ะต่อด้วยชุดสองตัวบนล่างให้ไปที่ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สี่เจ็ด สี่แปดและสี่เก้าจ้ะชุดสองตัวที่เน้นให้ก็คือศูนย์ห้า ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้าแล้วก็สี่เก้าจ้าแนวทางแมงปอ มาต่อกันที่ชุดฟันเน้นเนาะจ้าแอดแมงปอเนาะจ้างวดนี้สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลักสี่หลักศูนย์แล้วก็หลักห้าฟันให้ไปที่หลักห้าเด้อพี่น้องเด้อฟันหาจ้ะบ่ได้เป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้ะหลักห้าชุดสองตัวที่ให้มาก็คือศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้าแล้วก็สี่เก้าจ้ะต่อด้วยชุดสามตัวแดงๆเนาะจ้ะเน้นให้ไปที่แปดศูนย์ ห้า แปดศูนย์สี่ และแปดหนึ่งห้าจ้าต่อด้วยโตฟันเน้นสามโตเม็ดเดียวเนาะจ้ะให้ไปที่แปดศูนย์ห้าพี่น้องเด้อสามตัวเม็ดเดียวฟันเน้นๆแปดศูนย์ห้าชุดสองตัวเน้นให้ไปที่ศูนย์ห้าและสี่เก้าจ้าแนวทางแอดแมงปอ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของคนขวานบินกันต่อจากรัฐบาลไทยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกชุดแนวทางเลขไทยสามตัวบนนะจ๊ะสองศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หก แปดศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้าและศูนย์หกจ้ะต่อด้วยชุดสองตัวล่างให้ไปที่สามศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์และเจ็ดศูนย์นะพี่น้องเด้อซึ่งสังเกตได้ว่าเพิ่นให้ชุดสามตัวตรงกันกับแนวทางของแอดแมงปอเนาะจ้ะนั่นก็คือแปดศูนย์ห้าเด้อพี่น้องสองตัวล่างก็เน้นให้ไปที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเช่นเดียวกันนะจ๊ะตามกันเลยเด้อพี่น้องเด้อให้คือกันกับแนวทางแอดแมงปอจ้ะ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์นพดลคนดวงดีเนาะจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดที่หนึ่งเนาะจ้ะรัฐบาลไทยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกให้ตัวเลขมาที่หลักศูนย์แปดเก้าจ้ะจับให้จุดสองโตศูนย์แปด แปดศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ แปดเก้า เก้าแปด สามตัวเม็ดเดียวให้ไปที่ศูนย์เก้าแปดเด้อพี่น้องเด้อสามตัวเม็ดเดียวศูนย์เก้าแปดไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดที่สองเนาะจ้ะรัฐบาลไทยอาจารย์นพดลคนดวงดีเนาะจ้ะชุดที่สองให้ตัวเลขมาที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งหนึ่งเจ็ดจ้ะจับให้ชุดสองโตหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง สามตัวเม็ดเดียวให้ไปที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสามตัวเม็ดเดียวหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองตัวเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งและเจ็ดเจ็ดจ้าแนวทางของอาจารย์นพดลคนดวงดีเนาะจ้ะซึ่งผลงานหลายงวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็ให้เขามาแล้วหลายงวดติดเช่นเดียวกันเนาะจ้ะซึ่งก็หลุดมาสองงวดเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้อาจจะมีโซก็เป็นไปได้เนาะจ้ะก็ลองตามต่อกันเด้อพี่น้องเด้อเลขมีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องคิดหยังหลายเนาะจ้ะมักกะจัดบ่มักก็ ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ แคปไว้เบิ่งจดไว้เบิ่งกันเด้อจ้ะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของแอดแมงปอเนาะจ้ะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้เขาสามตัวตรงเนาะจ้ะนั่นก็คือห้าสามศูนย์แล้วก็แนวทางของคนขวานบินก็ให้ตรงกันกับแนวทางของแอดแมงปอเนาะจ้ะนั่นก็คือแปดศูนย์ห้าแล้วก็มาแนวทางของอาจารย์นพดลคนดวงดีแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery เด้อพี่น้องเด้อท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเนาะจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า